สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ มื้อนี้พามารับชมครับพ่อสีเนาะพี่น้อง กับงวดวันที่ 1 มิถุนายน 2566 นะครับ เอฟซีถามเข้ามาหลายครับท่านผู้ชมครับ เลขวิ่งพ่อสีนะครับเนาะ ครับ มาฮอดมาถึงแล้วครับ อยู่หน้าบ้านพ่อสีแล้วพี่น้องนะครับเนาะ เข้าไปหาพ่อสีนำกัน เข้าไปฟังไปชมนำกันเนาะพี่น้องเนาะ งวดนี้พ่อสีครับจะเน้นจะเด่นให้ชุดไหนเนาะครับท่านผู้ชมครับ งวดที่ผ่านมาเลขติดพ่อสีก็มาอยู่ด้วยครับผม 2 3 4 มา 3 อยู่พี่น้องนะครับเนาะ เลขเด่นพ่อสี แต่ว่าพ่อสีจับคู่หลุดอยู่งวดที่ผ่านมาครับ เลขวิ่งก็ถือว่ามา 3 เลขมา 3 อยู่พี่น้อง สวัสดีครับพ่อ ครับผม โอ้ย ฮ้อนบ่พ่อ หรือจังได
ฮ้อนแล้ว ฮ้อนจะนอนวันนี้
มามื้อเช้านี่ไปจั่งใดมา
เช้านี่ไปทุ่งนา
ไปทุ่งนาบ่ เอา
สวัสดีค่ะ
แม่คือว่าไปสว่าง
บ่ อาจจะเช้าเนี่ย
แต่เช้า
บอกเลยไปสว่างไปซื้อยา
อ๋อ ครับผม
ยามาให้แล้ว
เอาผมก็ได้ไปมื้อนี่ ผมมื้อนะ หมอนัดที่กัดมื้อ
ก็เลยไปซื้อยา ยาก็บ่มี ยาเบิด
เอา
ยาอยู่ร้านอุดรโอสถ
อุดรโอสถบ่ ครับผม
เราก็เลยเอายาอันแบบเดียวกันมาให้ แต่ว่าคนละบริษัท จักมันสิดีบ่ดีแล้ว เลยว่าเอาไปกิน เอาไปกินเลย แค่ความมันบ่มี
ครับ จังไหนงวดนี้ได้ต่องวดแล้วบ่
โอ้ ก็เฮ็ดไว้อยู่ เฮ็ดไว้แต่พุ้นล่ะ แต่มื้อเลขออก
แต่มื้อเลขออกได้ แต่มื้อเลขออกแล้ว
เออ
โอ้ งวดที่แล้วบ่ได้จับ 3 นะพ่อเนาะ
คันบ่ คันเขาบ่ตั๋วนี่ คือเทิงสามตัว
จังไหนคือว่าเขาบ่ตั๋ว
เฮ็ดเลขไว้ 903
ครับ
บาดนี้มากดเบิ่งบาดนี้ จักแม่นเจ้าใดดอก มันว่าศูนย์นี่ล้านเปอร์เซ็นต์บ่มาบนล่าง โอ้ย บ่คือเครียดแท้เนาะ เนาะ บาดนี้เนาะว่า
เขาต้องเสียสูตรเฮาแล้วพ่อไป
บ่แม่น มันว่าศูนย์บ่มานี่แหม
ศูนย์บ่มา
เออ ซุมอื่นน่ะมันบ่มีปัญหาดอก มันว่าศูนย์บ่มาล้านเปอร์เซ็นต์
ครับ
โอ้ย ก็ โอ้ย บ่เอาแล้วก็จะเขาว่าสิหา ครับ มันแม่นคำเขา บอกว่า โอ้ย ออกเปาะเลยแหม
ออกเปาะเลยแหล้ว
903 เลยแหม
ค่ะ
เพราะว่าศูนย์เจ้าของมันก็บ่มั่นใจหรอก เทื่อเขาก็ว่ามาจังซั่นเนาะ
ครับ
โอ้ย หามเอ้ยหน้าที่ ได้เงินแล้วว่าซั่นว่า โอ้ย แกก็บ่เคยอั่นไปเฮ็ดอิหยังมาดอก แกก็เฮ็ดจั่งใดจะเข้าในโทรศัพท์มา อันนี้จะวางกัน บาดอีก
เห็นเขาว่าศูนย์บ่มีก็เลยตัดศูนย์เลย
เออ เขาว่าศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์เลย บนล่างบ่มา
<laughs> เอางวดนี้เฮ็ดได้ตัวใดล่ะพ่องวดนี้
คันมันบ่มาก็บ่เอาของตัวว่า
เออ ก็เลยตัดศูนย์ออกติ
ตัดออกของตัว เว้ย
เอา
ถืกหลายติบ่าวเฒ่าหั่น
โอ้ พอได้อยู่แม่
โอ้ย พอได้อันนี้นะ ก็สิเป็นแสนพุ้นเนาะ พุ้นน่ะ
หักแล้วก็บ่ได้ครับผม เอารอท่าเบิ่งนำกันเนาะท่านผู้ชม เพราะว่าเพิ่นคำนวณได้แต่ต่องวดแล้วครับ นะครับพี่น้อง ได้ตั้งแต่ต่องวดแล้วเลข
ได้เงินเป็นแสน
ลองเบิ่งเดี๋ยวก็มันเข้า สามตัว ผมเคยซื้อมันได้เลยดิสามตัว
ครับ งวดนี้เอาเบิ่งนำกัน งวดนี้ <coughs> งวดนี้ท่านผู้ชมของพ่อสีได้ 6 7 8 เนาะครับท่านผู้ชม วิ่ง 7 เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะคัดให้ จะเขียนให้ตัวยังไงได้อท่านผู้ชมเด้อ
ตัวน้อย
ครับ 79 70 73 89 80 6 นี่ใส่ 63 ติพ่อ
63
ใส่ 63 โอ้ บ่ 60 บ่วะ 63
ก็ 63 ตัวมัน
ใส่ 63
เออ มันมากัน
79 70 73 พี่น้อง วิ่ง 7 89 08 นั่นบ่พ่อเนี่ย 08
08
แล้วก็ 63 คือมั่นใจ 7 พ่องวด คือเด่นคือเอาวิ่ง 7
เอ้า มันมากันดิ
ครับ บ่มีเก้า เอ้า มีติดเก้าอยู่นะพ่อเนาะ
เออ เก้ามัน
ติด 79 กับ 89 อยู่
89 นี่
0 ก็ติด 70 อยู่
เออ 70 80 นี่
70 80
ตัว 6 นี่
ครับ
ใส่ 63 กันไว้
ใส่ 63
เพราะว่ามันก็บ่แน่นอนอยู่
ครับ
มันมา 63
ถ้ามัก มักตัวใดพ่อสี
โอ้ย เลขมันมักอัน 70 07 อยู่นี่ไหม
แม่นบ่ ผมก็ว่าจั่งซั้นนี่พ่อ
เลขที่ว่ามันจะมาจั่งนี้
คิดว่าจะมา 70 นี่เลยบ่
บ่ 70 ก็แม่นมา 0 มันก็มา บ่มา 07 ก็ 08 ปั๊บ
07 08 ไป
ค่ะ
มันจะมาอย่างนี้
จะว่าขึ้นเป็น 09 บ่พ่อ
เมื่อวานเนี่ย
เออ
09 มันบ่เข้าเลขเจ้าของนี่แหละ กว่ามัน
ของพ่อได้ 678 นะท่านผู้ชมเด้อ ครับ เลขพ่อสี 678 วิ่ง 7 นะครับเนาะ เดี๋ยวเขียนให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นตัวใหญ่ๆ กันท่านผู้ชม ครับเนาะ ลอกจากของพ่อสีให้ได้อพี่น้องเด้อ เขียนให้ตัวใหญ่นะครับท่านผู้ชม เอา พ่อสีนะครับเนาะ 1 มิ ย 66 ครับผม ของพ่อมีเด่น 6 7 8 ครับท่านผู้ชม วิ่ง เขียนตัวยังไงให้เลย ครับ วิ่ง 7 นะครับเนาะ 70 70 73 79 ครับ 08 89 63 เอาพี่น้อง ครับ เขียนตัวใหญ่ๆ ให้ วิ่ง 7 มักตัวใดพ่อ 70 นี่บ่
มัก 70 ดิ
70
คือเอาตัวเดียวแล้วก็มาจังเอา เดี๋ยวมัก 70 มันฝันอยู่ก่อน
ค่ะ ยังบ่ฝันบ่พ่อ
บ่ บ่ มันยังบ่ทันละฝัน ให้มันฝันก่อน
ค่ะ
เป็นบนล่างเนาะพ่อเนาะ บ่รอไว้เด้อพี่น้องเด้อ ครับ ตรงๆ รถพี่น้องของพ่อสี แต่ว่ากันกลับไปนำ
มันจะนึงก็เมื่อคืนก็ฝันอยู่
เอาจังได๋ คือว่าฝันจังได๋
มันสิแม่นบ่แม่นเด้อ
ฝันว่าจังได๋
ฝันว่า พ่อ มันต้องมีศูนย์ ฝันว่าบักพร้าวอยู่ต้นสูงสูง
ครับ
เอาไม้ไปแหย่มาหล่นลงมาบักพร้าว บักพร้าว
ครับ
หล่นลงมา ก็มีตัวนี้ล่ะ คิดว่ามันศูนย์นี่มัน
คิดว่ามีศูนย์
คิดว่ามีศูนย์
ศูนย์ก็ใส่กับ 7 นี่ 70 เลย ตัวนี้ละพ่อออกรถนี่ 70
มันมาสั่นแหม่
70 80 นี่ติ
ฟันเม็ด ฟันธงเม็ดเดียวเลยนะพ่อ
เออ ฟันอยู่ตะวัน เออ มันบ่เคยฝันจักเทื่อเนาะ ไปเจอบักพร้าวแหม่
ครับ
บักพร้าวสูงจังแก้วบัด
ไอ้งวดที่แล้วจังได๋คือว่าได้ 9 ได้ 0 ได้ 3 งวดที่แล้วจังได๋
มันก็ตามสูตรของมันดิ
ตามสูตรมันบ่
เออ จ้ะ ตามสูตร บาดนี้ก็
ตอนที่ให้ถมมันคือเป็น 2 เป็น 3 เป็น 4
บวก 2 2 3 4 แต่ว่าเลขหลักตัวหนึ่งอะมันมาศูนย์
มาศูนย์
ได้จับใส่ 40
แม่นพ่อ
03
แม่น
วันนี้แล้วเก้านี่ก็คิดซื่อๆดอกว่าเลขมันเคยเก้ามันเคยมาก็เลยเอาเก้าใส่ มันเคยมาเก้า หมายความว่าดับศูนย์เขาโอ๊ย
แล้วศูนย์ก็เลยตัดออก
ตัดออก
03 ก็ตัดออก
ว่าเอาจ่อย
เบาก็ได้เป็น 4 บาทเนี่ย
โอ้ย ห้าเลยบาท ห้าเลยว่ะ ตัวออกมาออกอีหลีบ่ได้แม่
ครับ
โอ้ย ตัวมันบ่ปิดจ้ะ ตัดตัวนี้เลขนี่วะ
งวดนี้ก็เลยเอาเป็นตัวนี้
เออ เอาตัวนี้ไป 7 ก่อน มันก็ยังหลายมื้ออยู่หรอก
ครับผม เด่น 7 เด้อพี่น้องเด้อพ่อสีนะครับ เลขเด่น 6 7 8 สูตรพ่อสีพี่น้อง ครับ คัด 7 ออกมาให้วิ่ง 7 นะครับเนาะ เป็นบนล่าง 70 73 79 นะครับเนาะ 08 89 63 พี่น้อง
แต่ว่าเลขนี่มันบ่ดีดีละสองตัวจักสองตัว
แต่ว่าเก้านี่เดินดีดีเด้พ่อ
แล้วว่านี่ล่ะ
9 กับ 0 นี่
โอ้ เสียอยู่เลยปีนี้แม่เก้าแม่ เก้ากับศูนย์น่ะ
9 กับ 0 เนี่ยมันมาตลอด
มาจังได๋ มันมาจังได๋
ถ้ามันมา มันก็จะเป็น 970 เด้อนี่พ่อ
มันสิเป็นได้จังได๋
970 908 นี่ เก้าใส่หลักร้อย
แต่ว่าเบิ่งก่อนมันยังหลาย ครับ มื้ออยู่ดอก มันแต่ว่าที่ 23
นะครับพ่อเนาะ 70 พี่น้อง 70 73 79 08 89 63 ครับ พ่อสีวิ่ง 7 เด้อพี่น้องเด้อ เลขเด่นของพ่อสีมีสามตัว มี 6 มี 7 มี 8 นี่ครับ ที่พ่อเพิ่นเฮ็ดไว้นะครับเนาะ อันนี้บ่าวเฒ่าเขียนตัวใหญ่ๆ ให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่ ผู้เพิ่นมักตัวใหญ่ๆ นี่ครับผม ครับ 70 73 79 08 89 63 เน้น 70 นี่พี่น้อง ผู้ใดมักตัวเดียว 7 กับ 73 79 79 นี่ก็มักเด้อพี่น้อง เพราะว่า 9 มันมาดี
มาดูชุดนี้ก็หาแต่เอา ก็ปลูกคนมักก็หาแต่เอา
ครับ
หาจับแต่เอา
หาจับแซว 8 พ่อบางจับช่วย 08 กับ 89 6 63 แต่ว่าหลัก 7 ไปแล้วคือพ่อ 79 ก็งาม
แต่ว่านี่ 79 ก็งาม
79 ก็งาม 70 มันมีแต่ 9 แต่กับ 0 นะช่วง
โอ้ย เลขก็ว่ามันบ่หนีหม่องเก่า
<laughs> เบิ่งล่างนะ 99
เออ มันจะ
99 ยังไม่
อีละเลขเลย
สัญจรที่พ่องวดนี่
เออ
สัญจรจะออกเบิ้ลอยู่ได้งวดนี่
มันจะจังว่า ก็เบิ้ลมันก็จะเบิ้ล
เบิ้ล 11 งวดนี่ 11 00
ทะเบียนรถ
นี่ทะเบียนรถพ่อสีก็งาม 991 นี่ เอาอีหลีนี่แม่นี่ ผมมักอยู่ที่ 991 นี่พ่อ
เนี่ยว่าง 99 มันก็ยัง โอ้ย บัก
เอา
แล่นไปขับรถตำหมดนะก็ว่ามันออก ใส่ 79 91 ผม
99 บ่เอา
บ่เอา
เก้าออกไป
เอาท่านผู้ชมนะครับเนาะ ครับ ก็ตามนี้พี่น้องครับ พ่อสีให้วิ่ง 7 นะพี่น้องครับ เลขเด่นพ่อสี 6 7 8 ครับ 70 73 79 นะครับเนาะ 80 89 63 ครับผม ครับ พ่อเพิ่นฟันธงเม็ดเดียว 70 ครับ บนล่าง
ฮ้อนบ่ไป
เอาบ่าวเฒ่าสิเล่นตัวใดงวด
เอาผมบ่ครับเนี่ย นี่แล้ว 70 นี่
ว่า
ผมมักเลยนี่ 70 ผมมี 70 50 90
อ๋อ
ครับ เล่นติด 0 นี่แหละ
ว่าเล่นนี่ละ ตัวนี้ละ ศูนย์นี่ละ
เอาขอบคุณพ่อสีท่านผู้ชมครับ ขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่อง ขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน พ้อกันคลิปหน้าครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีครับ
ขอบคุณ